สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับ เป็น Deck Profile Thunder Empire นะครับ เติมชุด อาร์ เอ็กซ์ เอส พี ไปนะครับผม flag ก็เป็นกองทัพนั่นแหละ buddy ผมจะใช้เป็นตัว Bus Infinity ตัวใหม่ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวใบนี้เดี๋ยวไปบอกเทคตอนให้ดูนะ ใบแรกก่อนมาดูที่ไซส์สามก่อน ผมจะใส่เป็นตัวบัตเดอร์กระยาใบหนึ่งแล้วก็มิสเลียใบหนึ่งนะครับผมตามนี้นะ ต่อมานะครับที่ไซส์สอง นะครับ ผมจะใช้เป็นบัต Infinity สี่ใบ นะครับ ใบนี้บอกว่าเมื่อตีนะครับ ถ้ามีโวสามโวได้ triple มีห้าโวได้ระเบิดการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ถ้ามีเจ็ดโวได้ยิงดิวสองแต้มนะครับ มีอ่าแล้วก็มี penetrate ด้วย แล้วก็ใน turn มันอ่ะ มันจะไม่ตายนะครับ เก่งมาก อ่าแล้วก็จะมีตัวบัตร่างเก่าอีกสองใบ นะครับผมไซส์สองมีเท่านี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นไซส์หนึ่งนะจะมีโกบุสสามใบนะครับท่าเทพเนี่ยเราก็จะมีสามใบนี้แหละ ใส่ติดตลอดไรเท นะครับผมเออเป็นท่าเทพของเราแหละ แล้วก็จะมีใบใหม่นะครับ เป็นใบ promo บอกว่าลงมานะครับ โม่โม่โม่ monster จากกองได้ใบหนึ่ง แล้วก็โม่โมการ์ดที่มีบูต่างกันต่างกับการใน drop ได้นะครับเพื่อ ทำโบนะครับ แล้วก็ อ่าแล้วตัวจนจบ turn เนี่ยตัวมันจะได้รับโบของการ์ดที่โม่ด้วย สมมติเราโม่มิสเลียมันก็เป็นสามโบเลยตัวมันนะครับ อ่าแล้วก็ มันจะบอกว่าถ้าเรามีสาม world ใน drop นะครับผมขึ้นไปจะบวก power สามพันบวกหนึ่งครีนะครับ เป็นใบที่เก่งอีกใบหนึ่งอันนี้เป็นใบ promo นะครับของงานแข่งอ่าของของ ร้านนะครับร้านการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง ใบเนี้ยถ้าไม่มีนะครับ ให้ไปใส่ตัว โวที่ไม่ใช่ dragon นะครับ เพราะ dragon มันเยอะแล้วนะ ให้ไปใส่พวก legend ก็ได้ danger ก็ได้นะครับผม legend ก็ใส่นกก็ได้ danger ก็ใส่เป็นไอ้นก double ก็ได้นะครับผม ได้หมดเลยนะครับ ส่วนที่นี่นะแล้วก็จะมี มังกรกาโอใบหนึ่งนะครับ เพราะว่าผม อ่าติดติดไว้ก่อนนะครับ เป็น item เผื่อได้ใช้นะครับ แล้วก็จะมีนก นก legend ใบหนึ่ง นะครับผมตัวทิ้งนะครับสองใบ นะครับผมข้างอ่าโอเคไซส์หนึ่งมีเท่านี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นค้างคาวนะครับ สองใบ ไซส์ศูนย์นะครับ แล้วก็ผมจะใส่เป็นเขาดอนอีกหนึ่งใบ นะครับผมเหตุผลที่ใส่เขาดอนก็เทคมันบอกว่า โอมิลอดนะครับผมแล้วก็เมื่อเริ่ม attack phase ของผู้เล่นทุกคนสามารถจ่ายหนึ่ง life เพื่อชุบมันจาก drop ลงมาได้ แล้วก็ถ้ามี monster จะตายเนี่ยเอามันลง drop เอามันลงหลุมแทนได้นะครับผมอ่าใส่ไปสามใบครับ ต่อมานะเป็น item ที่เราใช้ก็คือซาสกินะครับ เราจะใช้เป็น item นะครับผม อ่าต่อมานะครับเป็นการตื่นนะครับเวทมนต์ ใส่ไว้สามนะครับปราสาทใส่ไว้สามนะครับใบนี้ใส่สองนะฮะ อ่าอันนี้ใส่หนึ่งนะครับ ตัวเคลียร์แล้วก็มีดาโกโนใส่ไว้ติดไว้สองครับผม เราไว้ไว้สามครับ อ่า Jupiter Barrier ไว้สองนะครับผม Release ใบใหม่นะครับ ใส่ไว้สองบอกว่าจ่ายหนึ่งเจ็บสองนะครับผมจั่วการ์ดตาม world ไม่ซ้ำก็คือถ้าสมมติเรามีไซส์หนึ่งอ่ะไอใบนั้นอ่ะ นั่นแหละ ลงมาใช่ป่ะ แล้วก็มีแบบพวก world ต่างๆ อีกมันจะจั่วได้เยอะมาก จ่ายหนึ่งจะสองจั่วห้าอะไรเงี้ยนะครับทำได้ง่ายมาก แล้วก็จะมีตรึงใบหนึ่ง มันเป็น Danger World ด้วยแหละนะครับ บอกว่าจ่าย life แล้วก็ tap การ์ดที่มี critical น้อยกว่า item ของเราใส่ไว้ติดไว้ใบหนึ่งเฉยๆแล้วก็มี Night Thunder ติดไว้ใบหนึ่งนะครับ ใบนี้ก็ติดไว้ใบหนึ่งโอเคเวทมนต์มีเท่านี้นะครับ แล้วสุดท้ายจะเป็นไม้ตายนะครับยี่สิบขีเออแค่นี้แหละ ตามนั้นนะครับ วิธีเล่น deck ต่อมาเป็นดูที่วิธีเล่น โอเคครับอ่าวิธีเล่นก็เราจะเราก็บอกมาหมดแล้วอะ <laughs> เออไลเทพวกชุดที่แล้วเราก็พูดไปเกือบหมดแล้วนะครับ กับการเล่นก็ของใหม่ที่เราได้มาเนี่ย มันก็จะเป็นอ่าตัวอันนี้ อันนี้อ่ะมีแค่นี้ครับที่ได้ใหม่มาในชุด เอส พี นะ อันนี้ผมไม่พูดแล้วกัน เพราะว่าเอามาเล่นเฉยๆเพื่อเราต้องการหนึ่ง wave อะไรเงี้ย เรามีใบนี้ใบเดียว แล้วเราต้องการจะปาไม้ตายใช่ปะล่ะกินแล้วครบอยู่แล้ว แต่ว่าเราตีได้แค่สาม wave ไม้ตายมันตี มันต้องตีสี่ wave แล้วเราต้องการตีตีให้ครบสี่ wave ตามไม้ตายครับ แล้วก็เริ่มมาถึงเราก็ชุบออกมา มันก็จะเป็นสี่ wave พอดีปาไม้ตายได้อ่าอันนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของ wave ที่ตีนะ แล้วก็มีการจะตายแล้วก็เอาลง drop แทนได้นะครับผม แล้วก็พวก release เนี่ยเราก็ทำ world นะครับในบอร์ดให้มันเยอะๆนะครับ สมมุติว่า เราจะใช้เป็นใบนี้ครับ เราเราอาจจะโม่มิเป็นมิเซเลียลงมาใช่ปะล่ะ พอโม่มิเซเลียปุ๊บมันจะเป็นสาม world ก็คือ Dragon Dungeon แล้วก็ Legend นะครับผม อาจจะมีอันนี้ติดไว้ใบหนึ่งนะ เป็นสี่ world แล้วใช่ไหมแล้วก็ อันนี้เป็นห้าสุดๆเลยนะเอาสุดๆเลยหกเจ็ดโคตรเทพอะอย่างเงี้ยใจหนึ่งจุดใจหนึ่งเจ็ดสองจุดเจ็ดนะครับผม อันนี้ก็จั่วกระจายเลยแต่จริงๆมันไม่ได้เวอร์ขนาดนี้ก็เราก็เอาสักจั่วห้าอะไรอย่างเงี้ยจั่วสี่จั่วห้าก็ก็เก่งละนะครับผม ส่วนเจ้าตัวเนี้ยก็คือใช้ตอน world ใน drop เราเยอะนะครับ อันนี้สอง world สาม world สี่ world ห้า world อ่าเจ็ดเจ็ดพอดีเลยนะครับเจ็ดนะครับตามนี้เจ็ดเจ็ดพอดีนะครับผม แล้วก็เวลาเล่นไปเนี่ยก็ตีตีไปแล้วมันจะได้ทำลายใช่ไหมล่ะพอพอทำลายแล้วมันจะได้ดิวสองแต้มก็คือตีสามรอบมันจะได้ดิวหกแต้มทำลายการ์ดสามใบแล้วก็ตีได้อีกสามรอบนะครับทำให้พลังทำลายล้างมันสูงมากนะครับ อาจจะอาจจะมีข้างยืนอยู่อ่ะสมมติว่า สมมุติแบบเราซาสกิอยู่อะนะครับ เรามีซาสกิอยู่แล้วก็แบบเราอันเนี้ยตีสาม wave ใช่ป่ะล่ะมันดิวหกแต้มนะครับซาสกิตีไปกด overturn ลงมาได้อีกหกตัวแล้วป่าไม่ตายอะไรเงี้ยมันเทพมากนะเออประมาณนั้นนะครับ วิธีเล่นก็ไม่ได้ยากนะครับผมเพราะว่าหลักๆอ่ะไอพวก combo อะไรอย่างเงี้ยไลเทมันเน้นเพิ่มมือแล้วก็เล่นไงนะครับผมอ่าฟาร์มไม้ตายแล้วก็เล่นเพราะไม้ตายมันค่อนข้างแน่นอนที่จะใช้ได้เพราะมันตั้งยี่สิบหน่วยนี่ใช่ไหมเออก็ วิธีการเล่นก็ลองหาเอาจากคลิปเก่าดูนะครับ คลิปนี้ก็รีบๆหน่อยนะครับผมเพราะมันคงไม่มีอะไรอธิบายมาก เพราะว่าไอตัวตัวที่ผมไม่ได้พูดเทคก็คือผมพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมตัวที่ผมพูดเทคก็มีแค่ตัวใหม่ที่ท่านผู้ชมยังไม่เห็น อ่านะครับผมสำหรับอ่าก็มีแค่นี้ครับ Deck Profile Thunder Empire นะครับ สามารถไปปรับเปลี่ยนเพิ่มได้นะครับ อาจจะใส่เป็น River Pen เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ทำได้หมดนะครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับผม